จ่ายมาให้ลองปาม ไอ้ยิงลูกนี้ ไปต้นกล้วยเลยนะพอดีเลยนะเข้าช่องนั้นนะเมทีเบอร์ยี่สิบสอง จ่ายง่ายๆบอลยังเป็นอำเภอยังได้อยู่นะครับชุลมุนอยู่เบอร์สิบเจ็ดจ่ายเข้ากลางไปที่สตภาค เบอร์สิบห้าล็อกซ้าย จ่ายมายังติดเบอร์สิบของอำเภออำเภอกระแทกไปอยู่ยังไม่ฟาวครับเล่นไปกรรมการไม่เป่าเบอร์สิบหกว่าไงล็อกซ้ายล็อกขวาติดอีกโอ้โหประวิตรว่าไงลูกนี้ประวิตรประวิตรล็อกซ้ายประวิตร จะเข้าซ้ายนะครับยังเข้าซ้ายอยู่หนึ่งในประมวลสตอเมธีจ่ายไปลูกนี้ขาดไปนิดนึง ยังงูส่งไปเบอร์สิบ เบอร์สิบเบอร์ติดเบอร์สิบแปดจ่ายมาสวยลูกนี้ ยังติดอำเภออยู่เบอร์สิบหกได้บอลโอ้จะยิงเสีย เสียจังหวะนิดนึงเบอร์สิบแปดได้บอลแต่ว่าไง โอ้โห สองประตูต่อสอง โอ้โหอีกแล้ว น้ำหนักได้ทิศทางยังไม่ลงมาไม่สกัดมาได้ อำเภอสกัดออกไปนะครับยิงลูกนี้ ยังติด บอลยังได้ประวิตร บอลยังอยู่ที่ประวิตร ประมวลเบอร์สิบสี่ว่าไงล็อกซ้ายจ่ายมาพิชาติว่าไงบึ๊บ บอลเกากลางติดอำเภอพี่งูบอลยังอยู่จุลมุนพี่งูว่าไงเบอร์สิบหกล็อกซ้าย เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดมองหาเพื่อนว่าไงลูกนี้อ้าวเกือบ เกือบลั่นแล้วลูกนี้ยังบอลยังได้อยู่อำเภอ เบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดได้บอลว่าไงลูกนี้พี่งู ล็อกซ้ายล็อกขวาพี่งูว่าไงยังไม่เบอร์สิบแปดเบอร์แปดล็อก ติดเบอร์สิบหกได้บอลยิง ติดบอลลงบามส่งแม่ประมวลประมวลว่าไงประมวลจ่ายไม่จ่ายโอ้ ไม่ลูกนี้ตัดสินใจไม่ดีนะถ้ายิงก็ได้เฮ้ยได้บอลอีกครั้งจงให้ประวิตรประวิตรดัก ยังได้ลองบามลองบามยังได้บอลอยู่ลองบาม โอ้โห มาลูกนี้เบอร์สิบห้าสิบห้ายิงติดกันเองนะฮะ บอลยังอยู่ที่อำเภอ อำเภอเบอร์สิบห้าจ่ายมาเพื่อนเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดล็อกติดประวิตรประวิตรว่าไงลูกนี้ต้องยิงแน่นอนไม่จ่ายไม่ยิงโอ้โหมวน โอ้โห ลองมาลูกใหม่ครับลูกนี้ บอลยังอยู่ที่เบอร์สิบห้า อำเภอทองผาภูมิ โหรอดรอดไปได้ไงสี่ประตูต่อสองนะ อ่ะลูกเตะมุมนะครับลูกเตะมุม นายกกำลังมองอยู่นะครับ โอ้ยตวัดมาลูกนี้สวยครับโอ้โหเกินอยู่ตอนนี้กำลัง เลี้ยงบอลอยู่ กระดกมาลูกนี้ ลูกนี้ จับไม่อยู่นะ ประวิตรยิงอีก ห้าโอ้โห โอ้โหติดเลยนะลูกนี้หมายเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดได้บอลอีกส่งให้เบอร์สิบห้า บังไว้อยู่บอลยังบังไว้อยู่คืนหลังมาเบอร์สิบห้าโอ้ยยังติดอีก ยังได้อำเภออยู่ครับ ผู้รักษาประตูจ่ายมาเบอร์สิบห้า อำเภอเลี้ยงบอลอยู่เอ้าติดประมวลจิ้มไว้ ไว้ ล็อกซ้ายล็อกขวาจิ้มมาอีกโอ้โหอำเภอยังกองบอลอยู่ จ่ายไป ติดอีก ได้บอลได้ประวิตรประวิตรว่าไง ยิงโอ้โห สี่ประตูต่อสอง ไปตังทันนะตังทันเร็วอยู่นะเบอร์สิบสี่ว่าไง ไอ้เบอร์สิบสองประวิตรประวิตรล็อกซ้ายล็อกขวาจ่ายเบอร์สิบสองจ่ายลูกนี้โอ้โห เลย โอ้ ข้าวเดียวนะลูกนี้นะฮะ บอลยังอยู่ อำเภอทองผาภูมิยังได้บอลอยู่นะครับเบอร์สิบจ่ายไปให้เพื่อนเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดตอบมาได้หนึ่งไม่ผ่านโมงไปลูกนี้ว่าไงอือหือ ติดนายกลูกนี้บอลยังได้นายกไล่มาอีกแล้วสามประตูต่อห้านะ ก้าวกลางมาประมวลมวลดูนายกว่าไงไม่จ่ายให้สต ไปนายกบอลนายยิงนายกนายยิงโอ้โห ล็อกซ้ายล็อกขวาอย่ามองเพื่อนนะครับจ่ายไม่ได้คืนมาเบอร์สิบเบอร์สิบนายกก็ไปแย่งนะฮะเบอร์สิบยังคืนมาเบอร์สิบหกเบอร์สิบมองเพื่อนยังไงจิ้มมาลูกนี้มองไป คืนมาสตอเมทีจ่าย จ่ายมาได้เบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบว่าไงได้บอลยิงไป มาสตอเก๋ แต่ชาติ ยังติดอำเภอยังจุลมุนกันอยู่หน้าประตูแต่เบอร์สิบหกยิงลูกนี้ เตะอัดไปก่อนอยู่แล้วลูกนี้ ติดสตอเก๋นะครับสตอเมทีได้บอลสตอเก๋อ่ะลูกนี้นี่ มาเลยนะฮะเบอร์สิบสอง ประวิตรลงมาจ่ายไปให้ ให้อำเภอเบอร์สิบห้า เบอร์สิบจ่ายมาลูกนี้ บอลยังอยู่ที่สตอเมทีจ่ายมาประวิตร ประวิตรโดนเขาข้างหลังนะครับประวัติว่าไงเล่นต่อเบอร์สิบหก บอลยังได้อยู่ ไปล็อกสตอเก๋ยิงหรือเปล่ามองเรือเพื่อนยิง อยู่นะฮะ ยังได้บอลอยู่บอลยังอยู่ที่อำเภออำเภอกองบอลได้อยู่เบอร์สิบห้าสิบห้าคืนมาสิบหกอีกครั้งหนึ่งสิบหกจ่ายไปเบอร์เจ็ดสวยลูกนี้เบอร์เจ็ดยังได้บอลคืนมาเบอร์สิบห้าเบอร์สิบห้าจิ๊บมา ไม่ไม่ผ่านหัวนะไม่ผ่านหูนะ แต่จะอัดเข้าไปนะครับโอ้โหติดผู้รักษาประตูสตอเมตี้โมงสกัดมาได้ยังติดที่รองปาล์มรองปาล์มจ่ายมาสวยลูกนี้ประมวล เบอร์สี่ล็อกซ้ายแต่ทะลุมาที่รองปาล์มรองปาล์มว่าไงจิ้มมา ครับเบอร์สิบพี่งูพี่งูหลุดแล้วโอ้โหสามหนึ่งแล้วอย่างนี้ว่าไงโอ๊ตจิ้ม มันล้ำหน้าไปนิดหนึ่งนะฮะเลยเหยียดขาไปยิงนะฮะ เฮ้ยลูกนี้ว่าไงล่อเป้าโอ้โห พี่ไบร์ทแหม ขัดขาไปยังไงมันติดติดขายังไงไม่รู้นะประมวลไปแล้วยิง อ้าว อ๋อเข้านะลูกลอดไปนะ
จะต้องการชนะลูก
เกินมาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดหนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่ง ล็อกซ้ายล็อกขวาล็อกซ้ายล็อกขวาจะยิงหรือเปล่า ใบเบอร์สิบเบอร์สิบยิงโอ้โห ได้มาอีกแล้วเฮ้ยเมื่อวานเมื่อวันก่อนยังเหนียวเลยนะประตูเราหกประตูต่อเจ็ดหกประตูต่อเจ็ดอำเภอขออีกสองลูกนะครับฟ้าอันดับสาม อ่าได้บอลมาอีก ยังได้ประวิตรอ่ะประวิตรโดนเข้าไปแล้ว บอลยังที่ประมวลเบอร์สิบสี่จ่ายมาประวิตร แข่งขันเทศบาลตำบลภูมิชนะไปแปดประตูต่อหก อันดับสามนะฮะ ยังเป็นของตำรวจอยู่เหมือนเดิมนะครับอันดับไม่เปลี่ยนนะฮะ
ยังมีโอกาสในปีหน้าครับเรามาพบกันใหม่ครับก็ขอขอบคุณ ทุกท่านไว้อีกครั้งหนึ่งขอขอบคุณทางรองปาล์มนะครับในฐานะ ผู้ จัดการแข่งขันเจ้าของโครงการนะครับแล้วก็ทีมจากเทศบาลตำบลหนองภูมินะครับ งานการศึกษาที่